คลิปนี้นะคะก็จะเป็นจากหนังสือ Schwierige Wörter ของ Huber อยู่ที่หน้า 34 นะคะคำศัพท์คำแรกในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นคำว่า beistehen beistehen ที่แปลว่า ให้ความช่วยเหลือ ให้การสนับสนุน beistehen ก็เป็น synonym นะคะกับคำว่า helfen helfen beistehen แปลว่า ให้ความช่วยเหลือให้การสนับสนุน เดี๋ยวเรามาผันคำกริยานี้กันนะคะ beistehen stand bei hat beigestanden beistehen stand bei hat beigestanden คำกริยา beistehen จะมากับกรัม dativ เสมอเลยนะคะ เรามาดูตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ Sie stand ihren kranken Eltern bei. Sie stand ihren kranken Eltern bei. ก็จะแปลว่าหล่อน คอยให้ความช่วยเหลือ คอยให้การสนับสนุน พ่อแม่ที่ป่วยของหล่อน หล่อนได้ให้ความช่วยเหลือ ได้ให้การสนับสนุน พ่อแม่ที่ป่วยของหล่อน เห็นไหมคะ beistehen พอผันอยู่ในรูปของอดีตนะคะ ก็จะเป็น stand by stand by อันนี้นะคะมันจะเป็นกริยาแยกเนาะ ถ้าเป็น perfect ก็จะเป็น hat beigestanden hat beigestanden ถ้าสมมติว่าจะบอกว่าฉันเนี่ยคอยให้ความช่วยเหลือเขา ก็จะเป็น ich stehe ihm bei ich stehe ihm bei อย่าลืมนะคะ ก็จะมากับกรัมที่เป็น dativ เสมอเลย beistehen ก็จะอารมณ์คล้ายๆกับ stand by stand by ที่แบบคอยอยู่ข้างๆนะคะ คอยช่วยเหลืออยู่ข้างๆ ต่อไปนะคะ เรามาดูที่ตัวอย่างที่2เนาะ In der Not sollte man sich gegenseitig beistehen. In der Not ตรงนี้นะคะก็จะแปลว่า ในยามที่ยากลำบากหรือในยามทุกข์ยาก sollte man sich gegenseitig beistehen พวกเรานะคะก็ควรที่จะคอยให้ความช่วยเหลือ คอยให้การสนับสนุน gegenseitig ก็คือซึ่งกันและกันนะ In der Not sollte man sich gegenseitig beistehen. ในเวลาที่ทุกข์ยากหรือในยามที่ยากลำบาก เราก็ควรที่จะช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เห็นไหมคะ beistehen ก็จะมากับ dativ เสมอเลยเนาะ Sich gegenseitig beistehen ก็จะแปลว่าช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ให้ความช่วยเหลือให้การสนับสนุนซึ่งกันและกัน ตัวอย่างต่อไปนะคะที่จะยกตัวอย่างเนาะก็อย่างเช่น เขาให้การช่วยเหลือฉันในเวลาที่ยากลำบาก หรือในเวลาที่ทุกข์ยากก็จะเป็น Er hat mir in der Not beigestanden. Er hat mir in der Not beigestanden. เขาได้ให้ความช่วยเหลือฉัน หรือได้ให้การสนับสนุนฉันในเวลาที่ยากลำบาก คำศัพท์ต่อไปนะคะ beitragen beitragen คำนี้นะคะก็จะแปลว่า มีส่วนช่วย มีส่วนร่วม ให้การสนับสนุน มีส่วนช่วย มีส่วนร่วมให้การสนับสนุน beitragen ก็เหมือนกับคำในภาษาอังกฤษนะคะ ก็คือ contribute contribute หรือในภาษาเยอรมันของเราก็จะเป็น beitragen มีส่วนร่วม มีส่วนช่วยให้การสนับสนุน beitragen มีส่วนช่วย มีส่วนร่วมให้การสนับสนุนนะคะ เดี๋ยวเรามาผันคำกริยาอันนี้กันนะคะ beitragen trägt bei trug bei hat beigetragen beitragen trägt bei trug bei hat beigetragen มีส่วนร่วม มีส่วนช่วย มีส่วนทำให้ หรือให้การสนับสนุน ตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ Der Ferienbeginn hat zu dem Verkehrschaos beigetragen. Der Ferienbeginn ก็จะแปลว่า การเริ่มต้นของวันหยุดนะคะ hat zu dem Verkehrschaos beigetragen ก็จะแปลว่า มีส่วนทำให้เกิดการจราจร หรือการจลาจลหรือความวุ่นวายบนท้องถนนนะคะ หรือการจราจรนั่นเอง Verkehrschaos ก็คือความวุ่นวายในการจราจร หรือความโกลาหลในการจราจรก็ได้นะคะ Der Ferienbeginn hat zu dem Verkehrschaos beigetragen. การเริ่มต้นของวันหยุด มีส่วนทำให้เกิดความวุ่นวายในการจราจร หรือความวุ่นวายบนท้องถนน Beitragen zu beitragen zu etwas ก็คือมีส่วนทำให้เกิดบางสิ่งบางอย่าง หลัง zu ก็จะเป็น dative นะคะ ตัวอย่างที่สองนะคะ Mit einer Spende können Sie dazu beitragen, die Not zu lindern. Mit einer Spende ก็คือแปลว่า เนื่องด้วยเงินบริจาคนะคะ หรือการบริจาค Spende die Spende ก็แปลว่าเงินทุนเงินบริจาคนะคะ Können Sie dazu beitragen คุณก็สามารถที่จะมีส่วนร่วมมีส่วนช่วยนะคะ หรือให้การสนับสนุนในเรื่องนี้ได้นะคะ Die Not zu lindern ก็คือเพื่อที่จะบรรเทาความทุกข์บรรเทาความเดือดร้อนนะคะ Die Not ก็คือความทุกข์ความทุกข์ยากความเดือดร้อนก็ได้เนาะคำกริยา lindern lindern แปลว่าบรรเทาหรือลดนะคะ lindern แปลว่าบรรเทา เพราะฉะนั้นนะคะ die Not zu lindern ก็จะแปลว่า เพื่อบรรเทาความทุกข์ยาก เพื่อบรรเทาความยากลำบาก เดี๋ยวอีกครั้งนะคะ Mit einer Spende können Sie dazu beitragen, die Not zu lindern. เนื่องด้วยเงินบริจาคหรือการบริจาค คุณก็สามารถมีส่วนร่วมมีส่วนช่วยนะคะ หรือให้การสนับสนุนเพื่อที่จะบรรเทาความทุกข์ยากความเดือดร้อนได้คำกริยาตัวนี้นะคะ beitragen beitragen คำนี้นะคะก็มักจะมากับคำบุพบท zu beitragen zu beitragen zu ก็จะแปลว่า มีส่วนร่วมในบางสิ่งบางอย่าง มีส่วนช่วยในบางสิ่งบางอย่าง หรือมีส่วนสนับสนุนบางสิ่งบางอย่าง มีส่วนทำให้เกิดบางสิ่งบางอย่างนะคะ มันจะมากับคำบุพบท zu เสมอเลยเนาะ แล้วหลัง zu ก็จะเป็น dative เสมอเลยนะคะคำศัพท์ต่อไปนะคะคำว่า beitreten beitreten แปลว่า เข้าร่วม มีส่วนร่วม beitreten เข้าร่วม มีส่วนร่วม คำนี้นะคะก็จะเป็นคำกริยาที่มากับกรัม dative เสมอเลยนะจ๊ะ beitreten plus dative beitreten plus dative นะคะ แปลว่า เข้าร่วม มีส่วนร่วม to join หรืออีกอันนึงนะคะ ก็จะเป็น participate อ้อมันมีคำ synonym ด้วยนะคะ ก็คือคำว่า sich beteiligen sich beteiligen ที่แปลว่ามีส่วนร่วมเข้าร่วมนะคะ เดี๋ยวเรามาผันคำกริยาคำนี้กันนะคะ beitreten tritt bei trat bei ist beigetreten ist beigetreten คำว่า beitreten มันจะแปลว่าเข้าร่วมมีส่วนร่วม ใช่ไหมคะ มันเป็นคำกริยาแยกเนาะ ซึ่งคำว่า treten เดี่ยวๆนะคะ treten เดี่ยวๆเนี่ย มันจะแปลว่าก้าว ก้าวหรือเหยียบ beitreten ก็แปลว่าก้าวเข้าไปนะคะ หรือเข้าไปร่วมนั่นแหละ แล้วก็ผันแบบไม่ปกติด้วยเนาะ จาก beitreten กลายเป็น tritt bei, trat bei, ist beigetreten อย่าลืมนะคะ มันต้องบวกกับกรัม Dativ ด้วยเนาะ ตัวอย่างนะคะ อย่างเช่น Er ist nie einer Partei beigetreten. Er ist nie einer Partei beigetreten. เขาไม่เคยเข้าร่วมพรรคการเมืองใด ๆ เลยนะ เขาไม่เคยมีส่วนร่วมในพรรคการเมืองใด ๆ เลยนะ หรือไม่เคยเข้าร่วมในพรรคการเมืองใด ๆ เลยนะ เห็นไหมคะ จาก die Partei หรือ eine Partei กลายเป็น einer Partei เปลี่ยนเป็น Dativ นะคะ เนื่องจากว่าคำกริยา beitreten ต้องมากับกรัม Dativ เนาะ ตัวอย่างที่ 2 นะคะ Er ist dem Club oder dem Verein beigetreten. Er ist dem Club, dem Verein beigetreten. ผู้ชายคนนี้นะคะ เขาก็ได้เข้าร่วมในสโมสรหรือในคลับในสมาคมอันนี้คำกริยา beitreten มากับ Dativ เสมอเลยนะคะ ดอกจันไว้เลยเนาะ แล้วก็แปลว่าเข้าร่วมมีส่วนร่วม เข้าร่วมมีส่วนร่วม คำศัพท์ต่อไปนะคะก็คือ bekämpfen bekämpfen คำนี้นะคะก็จะแปลว่า ต่อสู้กับ bekämpfen bekämpfen ต่อสู้กับ เห็นคำเดียวๆไหมคะ ก็คือคำว่า kämpfen kämpfen มันแปลว่าต่อสู้นะคะ แต่พอเอา be มาใส่ข้างหน้าปุ๊บ bekämpfen bekämpfen ก็จะแปลว่าต่อสู้กับ โอเคค่ะ เรามาผันคำกริยาคำนี้กันนะคะ bekämpfen bekämpfte hat bekämpft อีกครั้งค่ะ bekämpfen bekämpfte hat bekämpft คำกริยานี้นะคะ bekämpfen ก็จะมากับกรัม accusative ทั่วไปเลยค่ะ เรามาดูที่ตัวอย่างที่ 1 นะคะ Man muss die Dummheit in der Welt bekämpfen. Man muss พวกเรานะคะจำเป็นที่จะต้องอะไรเอ่ย bekämpfen ก็คือต้องต่อสู้กับ die Dummheit die Dummheit ก็คือความโง่เขลา in der Welt บนโลกใบนี้ในโลกใบนี้ Man muss die Dummheit in der Welt bekämpfen. พวกเรานะคะจำเป็นจะต้องต่อสู้กับความโง่เขลาบนโลกใบนี้ ตัวอย่างที่ 2 Die Kampfhunde bekämpften sich auf Leben und Tod. Die Kampfhunde แปลว่า หมาที่ต่อสู้นะคะ หรืออาจจะเป็นสำนวนก็ได้เนาะ Bekämpften sich ตรงนี้นะคะก็คืออยู่ในรูปของอะไรเอ่ย อยู่ในรูปของ Präteritum นะคะ ก็คือเป็นอดีตไปแล้ว ก็คือต่อสู้กับ auf Leben und Tod auf Leben und Tod อันนี้นะคะมันจะเป็นสำนวนเนาะ มันแปลว่า เป็นอันตรายถึงชีวิต หรืออันตรายถึงชีวิตนะคะ auf Leben und Tod หรือเราจะเรียกว่า lebensgefährlich lebensgefährlich ก็คือเป็นอันตรายต่อชีวิต เป็นอันตรายถึงชีวิตเนาะ Die Kampfhunde bekämpften sich auf Leben und Tod หมาที่ต่อสู้นะคะ หลายๆตัวเนี่ย มันก็ bekämpften sich ต่อสู้กัน auf Leben und Tod ก็คือต่อสู้กันที่เป็นอันตรายถึงชีวิตเลยคำศัพท์ต่อไปนะคะ bekannt geben bekannt geben แปลว่าประกาศ bekannt geben แปลว่าประกาศ โอเคค่ะ เรามาดูอันแรกนะคะ bekannt geben bekannt geben แปลว่าประกาศนะคะ เราก็จะผันได้ดังนี้นะคะ bekannt geben gibt bekannt gibt bekannt Präteritum ก็จะได้เป็น gab bekannt gab bekannt hat bekannt gegeben อันนี้ก็จะเป็น perfect เนาะ hat bekannt gegeben. Er gab die Wahlergebnisse bekannt. Er gab die Wahlergebnisse bekannt. เขาได้ประกาศผลการเลือกตั้งแล้ว คำศัพท์นะคะ die Wahlergebnisse แปลว่าผลการเลือกตั้ง Er gab die Wahlergebnisse bekannt. เขาได้ประกาศผลการเลือกตั้งแล้ว ตัวอย่างที่สองนะคะ Die Ergebnisse sind bereits bekannt gegeben. Die Ergebnisse sind bereits bekannt gegeben ก็จะแปลได้ว่า ผลลัพธ์นะคะ เหล่านี้ sind bereits bekannt gegeben ได้ถูกประกาศแล้ว คำศัพท์ต่อไปนะคะก็จะเป็น bekannt machen bekannt machen ตอนที่กล่าวไปแล้วข้างต้นนะคะ ก็คือบอกว่ามันแปลว่า แนะนำให้รู้จักหรือทำความรู้จักกับใครบางคน และนอกจากนี้นะคะ มันยังมีอีกความหมายหนึ่งด้วยก็คือ แปลว่า ประกาศตีพิมพ์เผยแพร่ bekannt machen แปลว่า ประกาศตีพิมพ์เผยแพร่ bekannt machen ประกาศตีพิมพ์เผยแพร่ หรืออีกความหมายหนึ่งนะคะ ก็คือแนะนำให้รู้จักทำความรู้จักกับใครบางคน เดี๋ยวเรามาผันคำกริยานี้นะคะ bekannt machen machte bekannt hat bekannt gemacht bekannt machen machte bekannt hat bekannt gemacht ตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ Die Verordnung wurde in der Zeitung bekannt gemacht. Die Verordnung แปลว่ากฎระเบียบนะคะ wurde in der Zeitung bekannt gemacht ก็ได้ถูกตีพิมพ์ ได้ถูกเผยแพร่ในหนังสือพิมพ์แล้ว wurde gemacht ตรงนี้นะคะ มันก็จะเป็นในรูปของ passive นะคะ ที่บ่งบอกว่าประธานเนี่ยเป็นผู้ที่ถูกกระทำ โอเคค่ะ ข้อที่ 2 นะคะ Darf ich Sie mit meiner Frau bekannt machen? Darf ich Sie mit meiner Frau bekannt machen? ก็คือฉันขอแนะนำคุณนะคะ Sie ก็คือคุณ ให้รู้จักกับ mit meiner Frau ก็คือภรรยาของฉันได้ไหมคะ ฉันขอแนะนำคุณเนี่ยกับภรรยาของฉันได้ไหม หรือฉันขออนุญาตให้คุณเนี่ยรู้จักกับภรรยาของฉันได้ไหมคะ ในที่นี้นะคะ มันก็จะเป็น bekannt machen mit bekannt machen mit ก็คือแนะนำให้ใครบางคนรู้จักกับใครบางคนเนาะ ก็คือแนะนำให้รู้จักกับใครบางคนนั่นเองนะคะ มันต้องมีคำบุพบท mit มาด้วยเนาะ